นั่นขนมอะไรล่ะลูก วัฟเฟิลเหรอ <laughs> เอาคว่ำลง
ขนมเขาเรียกว่าขนม
ขนมถ้วย <laughs> เออ <laughs> ไม่ต้องเอาออกก็ได้หรอกลูกเอาช้อนตักกินเอามาวางขายเนี่ย วางขาย อืม อืม
โอ้โห มีขนมรถไฟด้วย
ขนมรถไฟ
น่าจะจริง
อืม